สิบ บทเรียนสำคัญจากหนังสือ Think and Trade Like a Champion หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่นัทอยากจะ recommend ให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อมาอ่านเลยนะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขียนโดย Mark Minervini ที่เป็น trader ชื่อดังมาก เอ่อ trader ส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยทุกคนรู้จักแล้วก็ apply แนวทางของเขาเนี่ยมาใช้ในการเทรดแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมาย แถมเอาหลักการของเขาเนี่ยมาประยุกต์ใช้แล้วก็สอนคนอื่นให้คนอื่นเก่งได้มากขึ้นอีกนะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าเขียนโดยผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง แล้วก็เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ง่าย เมื่อเราอ่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันเจอข้อผิดพลาดของตัวเองเยอะ แล้วก็มีอะไรให้นำหลักการของเขามาปรับใช้ได้เยอะมาก วันนี้น่าจะมาเล่าบทเรียน สิบ ข้อที่คิดว่าสำคัญมากจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง บทเรียนข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าการที่เราจะเก่งในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องโฟกัส เราก็พยายามที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุด พยายามหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแนวทางไปมาไม่ให้ตัวเองสับสน แล้วก็ไม่ให้ตัวเองเนี่ย เอ่อ พอมันยังไม่สำเร็จก็เลิกไปใช่ไหม บทเรียนที่สอง เคล็ดลับสู่ความสำเร็จคือการจัด priority เราต้องรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเรา แล้วเราก็ทำสิ่งนั้นให้เรียบร้อย ข้อที่สาม ก็คือคล้ายๆข้อที่สองเลยนะ บทเรียนที่สามเนี่ยเขาบอกคิดให้ออกว่าเราต้องการอะไรเป็นอันดับแรก แล้วก็อย่าเปลี่ยนจนกว่าเราจะบรรลุเป้าหมายนั้น บทเรียนที่สี่ องค์ประกอบสำคัญของแผนการเทรดก็คือ หนึ่ง รูปแบบของจุดเข้าซื้อตามระบบเนี่ย เราต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยว่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะซื้อหุ้น แล้วก็สองเนี่ย เราจะจัดการความเสี่ยงอย่างไร ถ้าสมมติว่าหุ้นเนี่ยวิ่งสวนทางจากที่เราคาด ข้อที่สาม เราจะรักษาผลกำไรได้ยังไงบ้าง แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ย เราจะกำหนด position size ของเรายังไง เราจะปรับพอร์ตใหม่ในตอนไหน บทเรียนที่ห้า เราต้องเตรียมแผนสำหรับเหตุการณ์เหล่านี้ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งก็คือหนึ่ง ถ้าสมมติหุ้นเนี่ยวิ่งสวนทางจากที่เราคาดเนี่ยจะ cut loss ตอนไหนดี ข้อที่สอง ถ้า cut loss ตัวนั้นไปแล้วเนี่ย หุ้นตัวนั้นต้องมีพฤติกรรมยังไง เราถึงจะกลับไปซื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง ข้อสาม ถ้าหุ้นน่ะพุ่งขึ้นแรง เราจะขายช่วงไหน เราอยากจะ sell into strength แล้วก็เก็บกำไรเมื่อมันมาขึ้นมาเยอะพอสมควรหรือยังไงดี ข้อที่สี่ เมื่อไหร่ที่เราควรจะขายหุ้นที่มัน weak เพื่อ protect กำไรที่ยังมีอยู่ ข้อที่ห้า วิธีรับมือเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเร่งด่วนอะที่แบบสมมติตลาดอยู่ดีก็โอ้โหลงมาแรงเลย อาจจะเป็นเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ย หรือว่าเกิดสถานการณ์อะไรที่มันรวดเร็วแล้วก็มันดูกดดันอะเราต้องเตรียมแผนให้พร้อม บทเรียนที่ หก แผนสำรองฉุกเฉินที่เราจะต้องมีเนี่ยก็คือ หนึ่ง จุด stop loss เราควรจะมีตอนอยู่ที่เท่าไหร่ ข้อ สอง re-entry level เพราะว่ามืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่กลัวเลยนะ ไม่มีอคติกับหุ้นด้วย เขาจะประเมิน risk reward ของหุ้นแล้วก็มองการทำรูปแบบ pattern ใหม่ๆแต่ละครั้งเนี่ยเป็นโอกาสที่จะเข้าซื้อใหม่ ข้อที่ สาม take profit level เนี่ยต้องกะไว้ตรงไหนบ้าง เพราะว่าการขายในช่วงที่หุ้นพุ่งขึ้นแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกมืออาชีพเขาก็เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าบางครั้งหุ้นที่แบบขึ้นเร็วเกินอย่างเงี้ย พอเริ่มย่อปุ๊บเขาก็ต้องมีแผนละว่าจะขายช่วงไหนดี ก็คือจะขายในช่วงที่หุ้นเนี่ยเริ่มที่จะทำตัวอ่อนแอหรือว่า weak ลงมา แผนข้อที่สี่ที่ต้องมีอาจจะเกิดไม่บ่อยแต่ก็ต้องมีเหมือนกันก็คือแผนการรับมือพวกหายนะแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆ เช่นสมมติว่าโอ้โหเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก จนเมืองต้องปิด หรือว่าสมมติอย่างเกิดโควิดอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดี บทเรียนที่ เจ็ด ก็คือลำดับความสำคัญของแผนการเทรดเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเราจะต้องเรียงก่อนว่าการขาดทุนในแต่ละ position แต่ละการเข้าซื้อแต่ละครั้งเนี่ยเรากำหนดไว้ที่เท่าไหร่ เรายอมขาดทุนเท่าไหร่ เราตั้ง stop loss ล่วงหน้าไว้เลย สอง ก็คือการปกป้องเงินทุนของเรา หลังจากที่หุ้นเนี่ยวิ่งไปมีกำไรพอสมควร เราก็ต้องเริ่มขยับ stop loss เนี่ยไปบริเวณที่ break even ก็คือบริเวณที่ถ้าเกิดลงมาเนี่ยเราไม่ได้ขาดทุน แล้วก็สามเนี่ยก็คือการปกป้องกำไรที่เราหามาได้ เราอย่าปล่อยให้กำไรที่เราหามาได้เนี่ยมันหายไป บทเรียนที่ แปด ก็คือหุ้นที่เป็นลูกเทนนิสเนี่ยก็คือหุ้นที่มันเด้งดีมากนะ หลังจากที่ขึ้นไปจุดนึงแบบขึ้นไปเยอะมากแล้วเนี่ย ราคาจะ pull back ระยะสั้น แล้วถ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่แบบ strong มากจริง เวลาย่อจะย่อแบบแป๊บเดียวไม่นาน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาใหม่ สามารถไปทำจุดสูงสุดได้ภายในไม่กี่วัน อันนี้เขาถือว่าเป็นหุ้นที่เราควรมีนะ เป็นหุ้นลูกเทนนิส บทเรียนที่ เก้า การย่อแบบปกติเนี่ยก็คือ volume trade จะต้องลดลงในช่วงที่หุ้นกำลังย่อตัว แล้วก็ volume เนี่ยจะกลับมาเพิ่มอีกครั้ง เมื่อราคาเนี่ยก็แบบขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ บทเรียนที่ สิบ winning stock หรือหุ้นที่แบบเป็นหุ้นผู้ชนะเนี่ยนะ ก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้ก็คือ หนึ่งเลยเนี่ย หลังจากที่ break out แล้ว ก็จะมีแรงซื้อต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนราคาหุ้นไปต่อ ข้อที่สองก็คือวันที่หุ้นขึ้นเนี่ย มันจะต้องมากกว่าวันที่หุ้นลง แล้วก็จำนวนอาทิตย์ที่ปิดบวกเนี่ย ก็ต้องมากกว่าจำนวนอาทิตย์ที่ปิดลบ ข้อที่สามเลย ก็คืออาการจะเหมือนลูกเทนนิสที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปใช่ไหมก็คือราคาหุ้นเนี่ยเด้งกลับได้หลังจากมีการย่อตัว สี่เลยก็คือ volume trade เนี่ยแข็งแกร่งในวันแล้วก็ในอาทิตย์ที่เขาเรียกนะมันปิดบวกได้เยอะๆเนี่ยเมื่อเทียบกับ volume ทั้งวันแล้วก็อาทิตย์ช่วงที่ติดลบ ข้อที่ ห้า ก็คือจำนวนวันที่ราคาปิดดีเนี่ยมีมากกว่าจำนวนวันที่ราคาปิดไม่ดี สิบ ข้อนี้เป็น สิบ ข้อแบบที่เป็นบทเรียนสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะฟังแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับการเทรดของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะมี profitable trade ได้มากขึ้น